มาทำเบลเยี่ยมวาฟเฟิลกัน วันนี้นวดแป้งด้วยเครื่องทำขนมปัง เปิดโปรแกรมนวดแป้งไว้ สามสิบ นาที ใส่แป้งอเนกประสงค์ สองร้อยสามสิบ กรัม เปิดเครื่องนวดตั้งเวลาไว้ สามสิบ นาที ใส่น้ำตาล หกสิบ กรัม ยีสต์ สาม กรัม เกลือครึ่งช้อนชา นมสด หกสิบห้า กรัม ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา นวดนวดนวด พอแป้งจับเป็นก้อน ใส่เนย แปดสิบห้า กรัม ปิดฝานวด สามสิบ นาที นำแป้งออกจากเครื่องตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันนะ แลบทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง วันนี้เราใช้เครื่องทำวาฟเฟิลซิมพัท รุ่นนี้เขาจะเปลี่ยนถาดได้สองแบบ ถาดแรกจะเป็นแบบรังผึ้ง ข้อดีคือถอดล้างทำความสะอาดง่าย ประกอบง่ายๆแบบนี้เลย เขามีถาดแบบเรียบด้วยนะ เอาไว้ทำแซนด์วิช แป้งวาฟเฟิลได้ที่แล้วจ้า คลึงแป้งเป็นก้อนกลมๆนะ จากนั้นเราเอาไปวางบนเครื่อง ปิดฝาแล้วก็รอประมาณ สอง นาทีนะ รอไฟดับเป็นอันเสร็จ แถ่นแท่นเสร็จแล้วค่ะ ลองมาดูเนื้อข้างในกัน เนื้อเขาเนี่ยก็จะนุ่มแบบนี้เลยนะ อีกก้อนลองเอามาชุบน้ำตาลดู เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะ วางบนเครื่องเหมือนเดิมเลย ปิดฝารอ สอง นาทีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ดูน่ากินกว่าอันแรกมากเลยอะ สูตรนี้เราแบ่งแป้งได้เก้าก้อนนะคะ เดี๋ยวลองชุบอีกทีหนึ่ง ชุบน้ำตาล วันนี้เราทำจนหมด เก้า ก้อนเลยนะคะ ถ้าทานไม่หมดเนี่ยใส่ถุงเข้าช่องฟิตไว้นะ เวลานำมาอุ่นรสชาติเขาจะเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวลองเคลือบช็อกโกแลตดู เราใช้ช็อกชิพผสมนมแล้วก็นิวทูล่า เอาไปเวฟให้แค่พอละลายนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เอามาชุบแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมเอ่ย